อุปสรรคเฮ็ดให้เฮาแข็งแรงขึ้น อุปสรรคเฮ็ดให้เฮาแข็งแกร่งขึ้น อุปสรรคและปัญหาเฮ็ดให้เฮาแก้ปัญหาได้ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งและก็ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้บ่าวชลมีเรื่องเล่าวที่จะมาเล่ากล่าวเว้ากับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะมื้อนี้นะครับผมได้ไปเห็นโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งที่ผ่านมานะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับน้องก็ได้โพสต์เกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่เฮ็ดให้น้องแข็งแกร่งขึ้นเฮ็ดให้น้องอ่าอยู่ได้อยู่เป็นเฮ็ดให้น้องฮู้จักแก้ปัญหานะครับน้องโพสต์ว่าจังใดบ่ครับเนาะน้องโพสต์ว่าอุปสรรคสอนให้เราได้เรียนรู้ว่าอะไรดีไม่ดี ขอบพระคุณทุกอุปสรรคที่สอนให้หลาได้เรียนรู้การอยู่เป็นและเหตุเฮ็ดและเฮ็ดให้หลาแข็งแกร่งขึ้นอีก ขอบพระคุณทุกคนที่คอย support หลาขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชที่โอบกอดหลาให้หลาเติบโตก้าวเข้ามาอยู่ในบ้านสาวน้อย ขอบพระคุณพี่ๆในวงการ อาจารย์นักดนตรีพ่อพ่อแม่แม่คอนวอยผู้อยู่เบื้องหลัง ที่เฮ็ดให้ดอกไม้ดอกหนึ่งที่อยู่ในตมได้เบ่งบานขึ้น และขอบพระคุณ ผู้ที่เอื้อมมือเข้ามาซอยหลามือแรก ซอยในการแต่งหน้าหรือสิ่งอื่นที่หลาบ่ฮู้ในวง คุณครูในวงก็ซอยประคับประคองหลาให้มาฮอดมื้อนี้ และที่ลืมบ่ได้ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้า ที่สนับสนุนหลาตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้หลาสิบ่หยุดพัฒนาเจ้าของ และสิคอยสร้างผลงานให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชมกันเด้อจ้า <coughs> นี่ก็คือโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะเป็นโพสต์ล่าสุดที่อีหลาเพิ่นได้โพสต์ไว้เมื่ออ่าประมาณจักสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะครับเนาะก็เนื้อหาในโพสต์ก็คือเราเว้าถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาเฮ็ดให้อีหลาได้เรียนรู้ว่าอีหยังดีบ่ดี ขอบคุณอุปสรรคที่สอนให้เรียนรู้ให้อยู่เป็นและเฮ็ดให้แข็งแกร่งขึ้น แม่นครับน้องน้องพูดได้ถูกต้องแล้วก็บ่น่าเชื่อว่าเด็กน้อยอายุสิบเจ็ดปี เด็กอายุสิบเจ็ดปีจะโพสต์ได้ดีขนาดนี้เรียงคำพูดคำเขียนได้ดีขนาดนี้เนาะครับเนาะทุกอุปสรรคทุกปัญหาคือเพิ่นเป็นครูครับ อุปสรรคคือการคือเป็นครูนี่ล่ะสอนให้เฮารู้ว่าอ่านี่คือปัญหาเด้อเฮาสิแก้ปัญหาจั่งใด <coughs> เฮาสิแก้จั่งใดจั่งสิ เฮ็ดให้เฮาออกจากปัญหาได้เฮ็ดให้เฮาเฮ็ดให้เฮาผ่านอุปสรรคตรงนั้นได้ ตรงนี้ก็คืออุปสรรคปัญหาต่างๆ เฮ็ดให้คนแข็งแกร่งขึ้น อีหลีครับ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเคยเจอ บ่ว่าสิอุปสรรคอิหยังปัญหาอิหยัง ผ่านเข้ามาในชีวิตของแต่ละคน ผ่านเข้ามาในชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งแม่นบ่ครับ ทุกคนเมื่อเจอปัญหาเมื่อเจออุปสรรคก็ต้องหาทางแก้ อุปสรรคและปัญหามีไว้ให้แก้ นะครับพอจะแก้ปัญหาได้ก็สิได้เรียนรู้ว่าอ๋อตรงนี้มันคือปัญหานะ ตรงนี้มันคืออุปสรรคนะเฮาก็สิบ่ได้ไปอ่ายุ่งกับตรงนั้นอีกอ่าตรงนี้ก็คือ อ่าการเรียนรู้จาก สิ่งที่บกพร่องหรือว่าสิ่งที่ผิดพลาด หรือว่าสิ่งที่ อ่าเป็นเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆ ปัญหาต่างๆที่น้องเจอมานะครับบ่ว่าสิเป็น เรื่องอิหยังต่างๆที่ถาโถมเข้ามาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่น้อง เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ท่านน้องบ่มีครูดีๆบ่มีพ่อแม่ FC ดีๆบ่มีพ่อแม่อ่า ที่เพิ่นอยู่ในวงที่เพิ่นคอยสอนคอยบอกว่าตัวนี้เด้อดีบ่ดีเด้อจังซั่นจังซี่นะน้องก็สิบ่แข็งแกร่งจนปัจจุบันนี้ สังเกตได้ว่าเมื่อเกิดปัญหาหรืออุปสรรคเกิดขึ้น น้องสิแข็งอ่าน้องสิ หลังจากแก้ปัญหาได้หลังจากแก้อุปสรรคได้ น้องจะก้าวผ่านแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างที่ FC เห็นคือน้องเนี่ย หนึ่งล่ะบ่ตอบโต้ในสิ่งที่เกิดขึ้นสอง น้องสิพยายามแก้ปัญหาด้วย การรับฟังคำสั่งสอนคำบอกจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ในวง หรือพ่อโจแม่นุชหรือทุกคนที่เพิ่นคอยสอนอีหลาอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็เฮ็ดให้เห็นว่า น้อง สามารถเอาอุปสรรคต่างๆ มาเป็นครู นะครับ เอาอุปสรรคต่างๆมา เรียนรู้ในการ อยู่ ในวงการหรือว่าอยู่ในปัจจุบันนี้ให้ได้ โดยที่ไม่เอาปัญหาและอุปสรรค มาเป็น ข้อ ข้อกำหนดชีวิตเจ้าของนะครับ เอาปัญหาและอุปสรรค มา เพื่อที่จะ มาเรียนรู้แก้ไขนะครับเนาะนี่เป็นสิ่งที่ดีครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้โพสต์ตรงนี้ขึ้นมาก็คือว่า นั่นแหละ บ่าวชนเห็นแล้วก็เออ รู้สึกภูมิใจที่ล่ะมีคุณครูดีๆมี พ่อแม่ FC ดีๆที่คอยบอกคอยสอนแล้วก็ เฮ็ดให้อีหล่าเรียนรู้แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นนะครับเนาะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวชนคนเขมราฐนะครับคลิปนี้บ่าวชนลาพอลาแม่พี่น้องลาไปก่อนสวัสดีครับ